ต้นหอมยาวไหน โอ้แถวยาวเลย <laughs> เดินสำรวจดูก่อน จะได้หยอดหยอดเงินให้พอดีอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มันเมโล่ <laughs> ต้นหอมลองเทียบกับแขนหนูดิ โอ้โห <laughs> มันเมโล่ใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้จะมาทำอะไรกันดี เราจะมาร้านนี้ค่ะ ดองดองดองกิหนึ่ง อี พี นะ เป็นร้านอะไรต้นหอม ฮะ
ขายขนมญี่ปุ่น
เป็นร้านขายขนมญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีมีไหม เกาหลีมีไหมอ่าเขาเปิดมาสองปีแล้วนะ สาขานี้อยู่บริเวณชั้นใต้ดินนะ นี่ บี หนึ่ง นะ นี่อยู่ฝั่งโรบินสัน จอดรถปุ๊บถึงเลย เขาเปิดหรือยัง ตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้ว เปิดหรือยัง อยู่ไหนมีแต่ป้าย ยังไม่เจอร้านเขาเลย ไป ลุย ถึงแล้วค่ะ ร้านดองดองดองกิ สาขาซีคอนสแควร์นะศรีนครินทร์นี่อ๋อมีโอ้นี่หนูมีที่หยอดด้วย เขาเรียกอะไรนะ ไข่ชักกระป๋องป่ะ <laughs> นี่ อ๋อ นี่เอาเป็นพิซซ่าจิ๋วนะอ๋อเหมือนของญี่ปุ่นเลย อ่าก็จะเป็นธีมของญี่ปุ่นแล้วป่ะเนี่ยหนูไปลองดูสิ ไป
เฮ้ยหนูอยากกด
ฮะ
อยากกด
อ่านี่เขามีแบบรีวิวรับแต้มด้วยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> เราไม่รับหรอกเราลุย เราจะซื้ออย่างเดียวเราไปดูไป ไปดูดิ โอ้เขามีเขามีสองชั้นเหรอเขามีสองชั้นหรือชั้นเดียว อ่ะเราสำรวจมาแล้วสรุปว่ามีชั้นเดียวนะต้นหอม <laughs> เมื่อกี้ เราขึ้นบันไดเลื่อนเล่นไป บันไดเลื่อนเขาพาเข้าไปในห้างนะ เพราะว่าร้านดองดองกิเขาอยู่ชั้นใต้ดิน ฝั่งฝั่งโรบินสันอ่ามา นี่ โอ้โห นี่นี่นี่ตัวอะไรนะที่หนูหนูชอบอ่ะ
มา
เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
คุโรมิอะ
โคโรมิเป็นอะไรเอ่ย
เยลลี่
เป็นเยลลี่นะ กี่บาทเนี่ยเขา
เจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทเยลลี่อ๋อก็เป็นห่อเล็กๆนะ เหมือนกัมมี่ ทั่วๆไปของที่เราซื้อที่เซเว่นอ่ะ โอ้โห อันนี้อลังการมากเลย ขนมของเด็กก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ บางอย่าง โอ้โห ของอลังการมาก นี่ ชินจัง เป็นขนมใช่ไหม แล้ววันนี้ต้นหอมตั้งใจจะมาซื้ออะไร ไม่รู้นะ ดูรีวิวเฉยๆนะ วันนี้เป็นวันเด็กก็เลย อยากจะมาเที่ยวมาเดินดูของ อ่านภาษาญี่ปุ่นเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็น <laughs> ดูอันไหนสวยอันไหนน่ากินก็ซื้อเท่านั้นเอง ไปเดินดูลุยกัน นี่มาดูตรงนี้ มันเผานะ เขาบอกว่าอร่อยมากเลย หวานมัน นี่ หวานฉ่ำอร่อยเลย ลองไหมมันเผา <laughs> กินเป็นไหม กินเป็นไหมมันเผาไม่เป็นนะเออเดี๋ยวพ่อลองนะ เพราะว่าเห็นเขารีวิวบอกว่าอร่อยมากเลยอ่ะนี่ มันหวาน นี่เขามีประโยชน์บอกด้วยนะห้าประการเลยห้าประโยชน์ของมันเผาตอนนี้ เด็กๆกินแล้ว น่าจะดีต่อเด็กๆไปเดี๋ยวลองซื้อไปสักห่อหนึ่งต้นหอมกินเป็นปะล่ะ ไม่เป็นเหรอเอากินอะไรทีนี้ ไปเดินดูก่อน เดี๋ยวต้นหอมเล็งอันนี้ละอะไรนะ นี่ ที่กระทำเอาไปประดิษฐ์เอาไปทำเองใช่ไหมอ่าเหมือนซูชิหรือเปล่า เหมือนที่เราทำซูชิในเซเว่นไหมแต่ว่าอันนี้เป็นของญี่ปุ่นที่เขาอ๋อดูในนี้เขาบอกมีไม้เสียบอ่ะอ๋อ
ถ้าไม่มีล่ะ
ถ้าไม่มีนะอ๋อมีหลายแบบเหรอ
หลอกลวง
ฮะ
หลอกลวง
อ๋อถ้าไม่มีก็คือแสดงว่าของปลอมนะ <laughs> ของแท้ต้องมีอันนี้นี่ไปร้อยสามสิบเก้าบาทไปเดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนๆแล้วก็กินกันอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มันเมโล่ <laughs> ต้นหอมลองเทียบกับแขนหนูดิโอ้โห <laughs> มันเมโล่ใหญ่มาก โอ้ถ้าเอาไปย่างไฟเนี่ย ไฟหมดเตาเลยนะมัดเมโล่ใหญ่ขนาดนี้ร้อยแปดสิบเก้าบาท ลองไหมลองไหมลองมัดเมโล่ไหม <laughs> ข้างในมันเป็นไรมันจะมีไส้ มันมีไส้ไหมข้างในอ๋อไม่มีไส้นะก็ต้องเอาไปย่างนะ
ไปย่างอร่อย
อ๋อเออเอาไปได้เลยค่ะ วันนี้วันเด็กนะปล่อยผีเด็กวันหนึ่ง <laughs> นี่ไม่ใช่ว่ามีแต่ขนมของเด็กเท่านั้นนะก็มีอาหารสดเป็นผัก เป็นหมูเป็นเนื้อของญี่ปุ่นมีหมดเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นผักญี่ปุ่นบ้างหนูนะ ไม่รู้ว่าผักญี่ปุ่นหรือว่าผักไทยนะ <laughs> ของประเทศไทยแล้วก็มีแต่ว่าเขาก็มาใส่เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็บางอันก็เป็นภาษาไทยนะอ๋อ นี่นะฮะ
มา
อ๋อ เห็ดเข็มทองนะ <laughs> ของไทยเราก็มี แต่อันนี้นี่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 โอ้
อะไรอ่ะ
ต้นหอมยักษ์ ต้นหอมยักษ์นะ นี่
ก็มีแซลมอนด้วย
โอ้โห มีแซลมอนด้วยเหรอแซลมอนอยู่ตรงไหนของโปรดพ่อเลยโอ้โหเนื้อเขาน่ากินมากนี่เนื้อ เนื้อน่ากินมากเลย โอ้โหเนื้อสไลด์ของญี่ปุ่นสวยๆมีของโปรดพ่อด้วยแซลมอน โอ้โหของสดก็มีนะไส้กงไส้กรอกครบเลย ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าจะมาเฉพาะเด็กๆนะของผู้ใหญ่ก็มีของกินให้เลือกเยอะแยะเลยอันไหนเอ่ยนี่ซูชิแซลมอน มีหมดเลยโอ้โห มีครบทุกหน้าเลยต้นหอม
วาซาบิด้วย
โอ้โหน่ากินมาก น่ากินมากน่ากินมาก
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ต้นหอมเคยกินหอยเชลล์ไหม นี่หอยเชลล์นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะจากฮอกไกโดเลยนะนี่ แพ็คละเท่าไหร่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย อ๋อหอยเชลล์หอยเชลล์ แล้วก็นี่แซลมอนสดก็มีนะ
อันนี้คืออะไร
ฮะ อะไรเอ่ยอันนี้เขาให้สแกน คิว อาร์ code เกี่ยวกับ ชมเชยสินค้าของเขาหรือเปล่า นี่อันนี้เป็นซาซิมิกุ้งนะ นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันแพ็คเท่าไหร่ต้นหอม ห
เอ่อ
นึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ดูตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างกล่องนี่ไงครับข้างล่างเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท อ่าแล้วก็อันนี้เป็นเป็นแซลมอนสด กับปลาทูน่า สองเก้าเก้าเดี๋ยวพ่อกินอันนี้ดีกว่าสองเก้าเก้าพ่อพ่อกินอันนี้อันนี้
นี่เลยเก้าเก้า
อันนี้ร้อยเก้าเก้าเป็นแต่แซลมอนอย่างเดียวอันนี้เขาจะมีทูน่าด้วย อ่า
นี่ของขอเชิดหนู
ของเปิดของโปรดเชอร์เหรออืมของโปรดพ่อด้วย นี่ต้นหอมลองไหมสปาเกตตี้ อุ้ยเป็นสีชมพูน่ากินจัง มีไข่ปลาไข่อะไรด้วยข้างในเนี่ยหกสิบห้าบาทเองนะกล่องใหญ่นะลองไหม ลองไปกล่องนึงนะ <laughs> เอามาให้เพื่อนดูดิแบบไหนนี่ เอา <laughs> ไปเลยหกสิบห้าบาท อันนี้สนใจนี่ไหม อะไรนะ
ฮอกไกโดครีมชีสอ่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฮอกไกโดครีมชีสนะโอ้ย
ซอฟเค้ก
soft cake นะเป็นคล้ายๆเค้กนะอุ้ยดูน่ากินเหมือนกันนะกี่บาทนะ ก็ไม่น่าจะแพงนะ
เหมือนขนมโดเรมอนเลยอ่ะ
เออนี่ไงราคาอยู่ข้างบนป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ห้าอันนี้ห้าสิบเก้า
เออ
อันนี้
อันนี้ห้าสิบเก้าบาทนะเฮ้ยของเขาน่ากินอ่ะ
อันนั้นยี่สิบเก้าบาท
เออเอาไหม
โดรายากิอันนั้นโดรายากิ
เอานี้ไหมเอานี้อันนี้น่ากินอ่ะ
เค้ก
ไม่เคยกิน อันนี้เราเคยกินแล้ว
โดรายากิ
อ่ะ โดรายากิอะไรเนี่ยอุ้ยสตรอเบอรี่ยักษ์หนูสตรอเบอรี่ลูกเบลเลอร์เลย
มีไดฟุกุ
ฮะไหน
ไดฟุกุ
ไดฟูกุเราเคยกินบ่อยแล้ว เรามาที่นี่ทั้งทีเราก็ต้องหาที่เรายังไม่เคยกินเด็อะไร <laughs> ไดฟูกุเป็นลูกชิ้นเหรอ
ดังโก
<laughs> เสียบไม้
ดังโก
ฮะอ๋อดังโกะนะอ่าเก้าสิบเก้าบาท
อยากลอง
เสียบเป็นลูกชิ้นเลยนะอ่ะอยากลองก็ลองไป โอเค อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยแพ็คละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลูกใหญ่ๆเป้งๆเลยนะ สีสวยๆเลย สนใจไหมต้นหอมสตรอเบอรี่ กินไม่เป็นอีกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนี่ย สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นราเมงนะก็มีทั้งแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ด ต้นหอมกินเผ็ดได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเผ็ดเกินก็ไม่ไหวแบบ มาม่าผัดเกาหลีก็ไม่ไหวนะเผ็ดมาก โอ้เท่าไหร่นะถ้วยละสามสิบเก้าบาท นี่ราเมงอันนี้น่าจะไม่เผ็ดนะ นี่ ห่อเขาออกสีขาวๆกล่องขาวๆเอาไหนหนูอะ เอาสองสองอันนะ อ่า อ๋ออันนี้น่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางๆแต่อันแดงๆเหลืองๆเนี่ยน่าจะเผ็ดหนักนะ <laughs> เหมือนมาม่าเกาหลีเลยป่ะ อืม เอาไปเลยค่ะ สามสิบเก้าบาทนะราเมง หรือว่าจะเอาอันนี้เนาะ ปลั๊กไฟก็มีนะปลั๊กไฟนำเข้าจากญี่ปุ่นก็มี ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินก่อนนะ นี่เต็มตะกร้าเลย ได้ครบไหมอย่างที่ต้องการน่ะ ครบไหมต้นหอม ได้ไหม อ่าตอนนี้เราก็จะมาหยอดตู้ชักกระป๋องกันนะคะ เราก็ต้องแลกเหรียญก่อนนี่เขาจะมีบอกอยู่นะ
สี่ร้อยเยน
เขา เขาจะไม่รับ แลกคืนนะเราต้องไปดู ไปดูที่ตู้ก่อนที่เราจะหยอดนี่เขาจะมีบอกอยู่เป็นบาทไทยนี่สองร้อยเราก็ไปหยอดที่ตู้ตัวนี้ให้ได้สองร้อยบาท
น้องจะเอาไหน
แล้วเราก็ค่อยมาหยอดก็มันก็จะมีทั้ง
น้องเดินดูก่อนน้องจะหยอด
สองร้อยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบมีหมดเลย สองร้อยห้าสิบเนี่ยเยอะแยะหมด ต้นหอมยาวไหน โอ้แถวยาวเลย <laughs> เดินสำรวจดูก่อน จะได้หยอด หยอดเงินให้พอดี อ่ะซื้อของเรียบร้อยแล้วนี่เต็มหมดเลย นี่ ดองดองดองกิ ที่สาขาซีคอนสแควร์นะอยู่ชั้นใต้ดินติดกับโรบินสัน จ่ายตังมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเต็มถุงเลยวันเด็กนะ โอเควันนี้เพื่อนๆจะใครจะไปจะมาก็มาได้ อยู่ที่ลานจอดรถเลยจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาก็ถึงร้านเขาเลย ของเยอะแยะมากมายไปวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย